เล่มสอง
อันนี้ภาคสาม
เล่มหนึ่งอันนี้เป็นคนละตอนอันนี้ Foundation นี่โอเคเลย อ่านไว้เล่นๆนะเมื่อก่อนตั้งร้อยแปดสิบบาทสี่
คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่ สวัสดีครับวันนี้คุณจะมารีวิว Transformers Dark in the Moon
Dark of the Moon
Dark of the Moon
Dark on the Moon
พ่อซื้อมาให้จากเซเว่นอีกแล้วซื้อหนังสือมาให้อ่านคนชอบไหมเนี่ย
ใช่ข้างในเป็นการ์ตูนนะครับ
โอ้ ข้างในอุ้ยข้างในมันไม่ใช่แค่เล่มเดียวนะที่เห็นหนาๆเนี่ยมันมีสี่เล่มนะ
เออ เฮ้ย
ราคาสี่สิบเก้าบาท
เอา เอาเอาเอา
จากร้อยแปดสิบจากร้อยแปดสิบบาทสี่สิบเก้า
ว้าว
ว้าว เขาเอามาลดราคา
เราจะได้แปดเล่มแล้วเนี่ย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 
ฮะอันนั้นมันมีเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามบอกไหมนี่หนึ่ง
นี่ไงนี่
หนึ่งสอง สามสี่อ่ะแล้วอันนั้นล่ะมันคืออะไรเนี่ยมาดูซิ ไหนแกะเลยแล้วกันลูก
อันนั้น อันนั้นน่าจะ
อันนี้อ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดนะ
ไม่มาอันนี้เป็น
มันคนละตอนใช่ไหม
คนละตอนกัน
คนละตอนอ่ะออกมาเลยลูกเออเดี๋ยวเอาซ้อนกันไว้เล่มสามล่ะ อันนี้เล่มสามนี่ดูตรงนี้
สาม
อ่าเล่มสามตรงนี้นะครับ โอ
สอ้ ง
แม่ไม่ค่อยรู้จักน้องขุนพลต้องคอยบอกแม่ด้วยนะ
และหนึ่ง
อืมหนึ่งโอ้โหมีทั้งหมด
แปดเล่มเราได้แปดเล่ม
แปดเล่มด้วยกันเรามาดูจากเล่มที่หนึ่งของฝั่งนี้ก่อนไหมลูกสี่สีทั้งเล่มนะเล่มนี้
โอเค
เรามาลองดูกันอ่ะเปิด ข้างหลังมันมีคำอธิบายไหม ได้เวลาระเบิดความมันกับหุ่นยนต์แปลงร่าง
อืม
ตั้งแต่สองพันสิบเอ็ด ตอนนี้สองพันสิบเจ็ดอู้ไหนไหนขอดูหน่อย พ่อบอกว่าพ่อจะอ่านให้ฟังใช่ไหมไม่ใช่แม่นะ <laughs> โอ้พวกเราคือผู้ปกป้องโดยกำเนิดเดี๋ยวให้ให้ดูคร่าวๆนะลูกโอ้โหภาพเป็นแบบเป็นสีสวยเลยอ่ะอันนี้ไฟไหม้ใช่ไหม
ใครว่า
อืมดูดูข้างในนะ มีตัวออกมายังอันนี้ตัวอะไรเนี่ยพลคิดว่าเป็นชื่อตัวอะไรนะ
เอาระดับเพลิง
มันก็คือ Transformer แหละ
ไม่รู้ตัวอะไร
อ๋ออันนี้คือมันเป็นภาพการ์ตูนเหรอพ่อรู้ไหม เป็นภาพที่เขามาเขียนเป็นการ์ตูนก่อนที่จะทำเป็นหนัง
เป็นภาคเดียวกับอันนี้แหละ
เป็นภาพเดียวกับภาพหนัง
แต่ว่าคนละอันนี้
สีมันอาจจะออกมืดๆหน่อยนะอันนี้มันเป็นตอนอะไรอ่ะมีชื่อตอนไหม Dark of the Moon
นี่ Rising Storm
อย่างอันนี้อ๋อ Rising Storm แล้วหนึ่งตัวนี้ก็ไปต่ออันนี้ใช่ไหมคะ
สี่เล่ม ใช่อันนี้ Foundation
ดูสิ มันก็จะเป็นมืดๆหน่อยนะลูกมันจะตัวเล็กนิดนึงนะ อ่านกี่วันจะเสร็จเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นตัวร้ายนะเป็นแรดตัวร้ายอ่ะ
อ๋อเหรอ
ที่เป็นแบบเหมือนเป็นไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์ที่มีแบบ
เออ นี่นี่เหลืองๆนี่
อืม
บับเบิ้ลบีไง
บัมเบิลบี
น้องมันดี
บัมเบิลบี
บับเบิ้ลบี
แล้วมีตัวนั้นไหมที่แม่ชอบตัวเล็กๆอ่ะมันชื่ออะไร
สี
วิ
นี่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 ตอนที่เป็นอันนี้
นี่ มีรถ
บับเบิ้ลบี
ตอนเป็นรถรถแข่งรถอะไรนะรถแข่ง
รถ normal
สีเหลือง
เก๋ง
รถเก๋งสีเหลืองสุดซิ่งอันนี้ตัว โอเคเลยนะอันนี้เล่มสองนะครับวันนี้จะอ่านเลยป่ะ อ่านวันละเล่มนะลูกเนาะ เมื่อก่อนอ่านรถเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดังนี่อันนี้อันนี้สีเขียวด้วยนะ
นี่ไงตัวนี้ตัวเขียวคอสแฮร์หรือเปล่า
คนมีสีเขียวด้วย
คอสแฮร์หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่คอสแฮร์ต้องเป็น
อันนี้เล่มสามอ่ะให้ขุนพล ให้ขุนพลดู
ฮาวแน่ๆถ้าไม่ใช่คอสแฮร์น่ะ
เหรออันนี้ออปติมัสใช่ไหมคะ Rising Storm นี่ข้างในคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้
เฮ้ย
เอาไว้สะสมแล้วก็เอาไว้อ่านเล่น
บับเบิ้ลบีต่อสู้กับ เมกาตอน
อืม
ใช่ใช่
อืม เขาก็เอามาลดราคาให้เราอันนี้อีกภาคหนึ่งมันมีแค่สองภาคสองสองภาคใช่ไหม นี่ อันนี้ก็คือตอน อะไรเนี่ย
Foundation
Foundation แปลว่าอะไรแป้ง
การค้นพบเหรอ
<laughs> แป้งรองพื้นหรือเปล่า
คอสแฮร์จริงด้วย
แป้งฝุ่น นี่ อู้อันนี้เมกะตอนเปล่า
นี่ก็ตอน
นี่นี่ถ้าเป็นตัวสีน้ำเงินเอ้ยสีเงินเงินนี่แม่จะ
ไอตอนนั้นแหละ
ลูกดู
รู้จัก เมกะตอนนะ เราลองเปิดดู
นี่ข้างหลังมีบอก
โอ้มันเป็นการต่อสู้ทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่เหรอนี่ข้างหลังมีคำอธิบายเนี่ย บนดาวไซเบอร์ทรอนที่อยู่ไกลออกไปออปติมัสพราม เดินทางฝ่าข้ามดินแดนอันทุรกันดาร โอ้น่าสนใจอยู่
ข้างหลังจะมีบอกว่ามีกี่
ไหนดูซิ
มีแค่สองชุดเอง
มีแค่สองชุดแค่นี้แหละ นี่ Foundation
อืม
นี่แต่ว่าภาพอันนี้เหมือนสีสวยกว่าเพราะมันสว่างกว่าไง อันนี้น่าจะเป็นตอนหลังหรือเปล่า
Optimus Prime
อู้ตัวนี้สวยอ่ะ
Optimus Prime
อันนี้ล่ะอันนี้อะไรล่ะนี่
ไม่รู้
สวยอ่ะ
เนี่ยตอน Optimus Prime เหมือนเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้เมื่อก่อนอ่านแต่การ์ตูนญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้มีการ์ตูนแบบนี้นะ
นี่ไง Optimus Prime ของคนมีเล่ม Optimus Prime ด้วย
เหรอ
นี่ไง Optimus Prime ตัวนี้ก็เป็นเหมือนคอสแฮร์เลย
ใช่ใช่ อืม โอเคโอเคก็จะประมาณนี้อันนี้ภาคสามเล่มสามเล่มสี่ เล่มสอง
อันนี้ภาคสาม
เล่มหนึ่งอันนี้เป็นคนละตอนอันนี้ Foundation นี่โอเคเลย อ่านไว้เล่นๆนะเมื่อก่อนตั้งร้อยแปดสิบบาทสี่ เล่มตกเล่มละกี่บาท
สี่สิบห้า
ไม่
สี่สิบห้าบาท
อะอยาก
อืมโอเค อันนี้ก็คือเป็นการ์ตูน ของ อะไรนะ Transformer
สำนักพิมพ์บงกช
สำนักพิมพ์บงกชเหมือนสำนักพิมพ์เดียวกับการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยก่อนนะพ่อ ที่เราอ่านกัน นี่โอเคอู้เท่
อันนี้ อันนี้สแกนบาร์โค้ดแล้ว
อันนี้ ใช่อันนี้
มันก็เลยมีติ๊กสีน้ำเงิน
เขาติดออกว่านี่มันเป็นบาร์โค้ดราคาเดิมไงลูกที่มันแพงกว่านะ
ใช่
โอเค ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ลองไปหาซื้อดูนะที่เซเว่นเนาะนะคะตอนนี้เริ่มมีขายแล้วหลายเซเว่นเลยเดี๋ยวคุณพลก็ขอตัวไปอ่านก่อนละกันเริ่มจากอันนี้ก่อนดีกว่าไหม
อืม
ภาพสวยนะอันเนี้ยตอนเนี้ยคอลเลคชันอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ
อย่าลืมกดติดตามให้กดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย